เล่น Brookhaven กันปะ
แป๊บนึงนะ
Brookhaven อ่ะ
เราเราเห็นพี่แป้งเล่นเอ่อ BROOK HAVEN เหรอ จะได้
เออเดี๋ยวจอยจอยละมาจอยละมา
อ้าวเราเผลอเข้าไปแล้ว
walter เข้ามา walter อาจจะเจอคนไทยอันเนี้ย หึ เราอาจจะเจอคนไทย ใช่ไหม จริงคนไทย
ไหน
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่คนไทย
นั่นไหนคนไทยเนี่ย
ไม่มี walter คือตำรวจแล้วก็คือตำรวจ
เก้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 
ออกแล้วตามเรามาออกแล้วเจอคนไทยเจอแล้ว
เหมือนอ๋อซ้อนกันด้วยมาวินซ้อนกันอะ
เกิดที่เดียวกัน
รวมร่างพลังรวมร่าง นำเอา พี่ลินเขาพี่ลินอยู่ในเซิร์ฟนี้เหรอ ฮ่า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  ชอบไหม เหมือนอีท็อปเลยว่ะอีเนี่ย
walter เดี๋ยว เดี๋ยวไปบ้านหลังที่สิบสามแล้วกันเจอในบ้านหลังที่สิบสาม
มา สามใช่ไหม
ใช่ใช่
เจสาม ที่เจสาม
พวกเราจะ
เก
ทำภารกิจ
เก
อืมไม่ ว่าจะเป็นอนันตเป็ด
อดัมตูดเหม็น
นี่เดี๋ยวแต่อย่าให้ดู walter แต่งตัวแบบนี้
อดัมตูดเหม็น
ดูนะ
เรารู้
นี่นี่
เรารู้วิธีการแปลงร่าง ว่าเราเคยเล่นอยู่
นี่ อย่าไปรอข้างใน
อ๋อไม่ใช่นี่ นี่ไงอดัมตูดเหม็น
<laughs> ว่าแต่งร่างกายให้เป็นตัวเหมือนเราก่อนไม่งั้นมันแบบแบบนั้นมันเขาจะเจอง่าย
แบบไหนนะ
ต้อง แต่งตัวให้เป็นแบบร่างกายเหมือนเราอ่ะ
แล้วแต่ตกแต่งร่างกายยังไงอะอ๋อนี่ไง
เออไม่เป็นไรแบบนั้นก็ได้มา
นี่ไง แบบนี้ใช่ไหม
ไปเข้ามา
แบบนี้ใช่ไหม มาวิน
ใช่ใช่ใช่เข้ามาเลย
ระเบียบสมบูรณ์
เราจะเข้าหาลับกัน
ไหนคะนะ
เราได้รู้ความลับเกี่ยวกับบ้านนี้มา ไป
ไปไป
นี่ฐานะของพวกเราเป็นไง
มองไม่เห็นอะไรเลยวิน แต่งตัวเป็นร่าง
<laughs>
แล้วแต่งตัวเป็นร่างธรรมดาก่อน แต่งตัวเป็นร่างธรรมดาก่อนวินอยู่ไหนเราไม่เห็นวินเลย
Walter เอางี้เราจะทำ challenge ให้ walter หาเราในบ้านนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราขอไปซ่อน walter ขึ้นไปข้างบนเราอยู่ข้างล่างนี่แหละ
เราอยู่นอกบ้านดีกว่า มาวินเพิ่มเราเป็น roommate ยังเนี่ย วิน มาเพิ่มเราเป็น
ฮะ
roommate ยังเนี่ย
เพราะว่าอย่าแป๊บแป๊บไม่เป็นไร
roommate
walter ก็อยู่แบบนั้นแหละ
ฮิฮิฮิฮ่า
เราว่า walter เจอเราแน่เลย
ฮิฮิฮิฮ่าอยู่ไหนเนี่ย วินอยู่ไหนเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จหรอ แอบไหนนะ วินแอบไหน เราจะไปตามหาทุกที่
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เรา เราขอถามเลยนะ วินอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่
ข้างล่างตรงห้องห้องลับใช่ไหม
ใช่ใช่ว่า
วินเห็นเราไหม
เห็นเห็นเห็น
อยู่ในนี้แน่นอนเลย
เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเรามา
ปิดเสียงปิดเสียง ปิดเสียง
โอเคทุกคน เราหามาวิน กันนะ
เยอะไป
มา มาวินเห็นแล้วไหม ฮัลโหล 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 ได้ยินเราบ่ ได้ยินเราบ่
walter แพ้ยอมแล้วเหรอ
ไม่ ถามก่อนไหมเห็นเราไหม
เห็น
ใครระเบิดวะ วินอยู่
ไม่รู้อะ
จะยอมแพ้ก็ได้ ยอมแพ้ก็ได้ วินอยู่ไหน
walter มาตรง walter หยุดอยู่ตรงนั้นเลย
ทำไมหรอ ทำไมหรอ
เดี๋ยวส่งเสียงให้
แต่มาวินอยู่ไหน
ยิงอยู่ยิงปืนอยู่
มาวินอยู่ด้วยได้ไงอ่ะ
<laughs> แล้วก็เราซ่อนอยู่ตรงเนี้ยอารามตับเป็ด
อืม ไป
นี่แหละคือฐานลับของพวกเรา
ไปปล้นกันวิน
ไป
แต่งตัวก่อนแป๊บนึง
อืม แต่งตัว เราจะวัดเดี๋ยวดูก่อนว่าพวกเราจะวัดไปบ้านหลังที่เท่าไหร่นะ
มาวินเพิ่มเราเป็นเพื่อนบ้านก่อน
เดี๋ยวเราไป
เพิ่มเราเป็นอันนี้ก่อน
เพื่อนบ้านนะนะ
นะฮะ
อืมเพื่อนร่วมห้อง
เอาเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมห้องโอเคไป
เดี๋ยวพวกเราจะว้าไปบ้านหลังที่ อืม
ออกมาวินออกมาออกมาออกมา
เดี๋ยว ว่าไปบ้านหลังที่เท่าไหร่ดี ไม่บ้าน ไม่มีห้องอ่ะมันไม่มีใครเช่าบ้านเลย
ยี่สิบเอ็ดไหม
ยี่สิบเอ็ดเหรอ
อืมยี่สิบเอ็ดเราอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดปล้นยากนะ เผื่อเขาไม่ได้ให้เราเป็นเพื่อนร่วมห้องปล้นยากเลยนะ walter
มาวินก็ใช้ที่นอนมุดไปไง
ที่นอนไม่ใช้ไม่ได้ walter
ทำไมหรอ
อันเนี้ยมันคือบ้านรักษาความปลอดภัยเลยนะ
เข้าไม่ได้เหรอ
ใช่มันมันเข้าไปทางตู้เซฟไม่ได้เรารู้ว่าบ้านหลังนั้นตู้เซฟอยู่ไหน
ตู้เซฟมันอยู่ข้างล่างเราเคยไปอยู่
ใช่แต่ อืม เดี๋ยวนะ อืม ว่าเราไป ที่ไหนกันดี ต้องแต่งตัวเป็นปกติก่อน walter
โอเควินอยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่บ้านเรา
บ้านวินหลังที่สิบห้า
สิบสาม
สิบสาม
อย่าสิบห้า ตอนเนี้ยเราว่าเป็นเด็กแว้นนั่นแหละ
มาวิน มาวิน
ฮะฮะ
มาเมจะบอก เออคือ โรงแรม โรงแรมกับสนามบินมันมัน rework อะ
ใช่เรารู้
เราจะไปดู
เดินสนามบินแล้วกันไปเจอกันที่โรงแรม
อืมเพราะเราอยู่ใกล้โรงแรมพอดีเลย และเปียก
แล้วต้อง ที่โรงแรมไหมล่ะ
โอเคจัดการ อะไรเหรอ
ขับว่าขับรถอยู่
เล็บเปียกสมบูรณ์
ถึงแล้ว
อ๋อวิวมัน ตีลังกากลับหลังหัน เดี๋ยวนะ
เนี่ยตรงนี้มันเป็นร้านอาหาร rework ด้วย
ร้านอาหาร rework มาแล้วจ้า
เรารู้
จอดแบบเรียบร้อย มาวิน อันนี้คือจอดแบบเรียบร้อยนะ วินอยู่ไหน
ไหนไหน
อันนี้คือจอดแบบ
เรื่องนี่เดี๋ยวแป๊บเราไอ้นี่
เรียบร้อย อันนี้คือจอดแบบไม่เรียบร้อยนะวิน
<laughs>
เอาใหม่นะแป๊บนึง
มอเตอร์ไซค์ควรจอดตรงไหน
มอเตอร์ไซค์ควรจอดหลังบ้าน
อืมเดี๋ยวนะ มอเตอร์ไซค์จะจอดไว้ตรงไหนดี
จอดไม่เรียบร้อยอ่ะ จอดจอดจอดแบบมั่วๆ จอดมั่วๆ
เราจะจอดให้เรียบร้อย จอดแบบนี้ได้แบบเนี้ย
ว้าว
เดี๋ยวแป๊บนะ
สวยมากเลยวิน
อืม อ่ะเราจอดมอเตอร์ไซค์เรียบร้อย
ถ้าเราถือระเบิดล่ะ มันจะเป็นยังไง มันจะติดไหม เฮ้ย มันไม่ติด ทำไมมันไม่ติดวะ
เราขับรถ water ให้รถ water ตรงดีกว่า ตรวจพบอาวุธที่สนามบิน
เราระเบิด
เดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปเล่นเป็นตำรวจกัน
อ้าวไหนบอกว่าจะเป็นอดัมปรับเป็ดตูดเหม็นแล้วอ่ะ
เราจอดรถให้ตรงไปเลย
เราไปเช่าอันนี้ให้ก่อนนะ ว้าว เกือบจะเออเออมี มีที่ว่าง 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 ไอ้มาบิน
เราอยู่ด้วยให้เราเป็นเพื่อนร่วมห้องด้วย
โอเค ว้าว มีห้องแบบไหน
เดี๋ยวเราไปดูห้องข้างล่างแป๊บนะเผื่อจะปล้นได้แต่ปล้นไม่ได้หรอก
เพราะ เพราะเราเป็นตำรวจใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะ มาวินหยุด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 ก่อนหยุดก่อน
เพื่อนร่วมห้อง
นะเราขอนี่ก่อนเราพอ
เออเปิดตู้เซฟไปหน่อย
เพราะเพราะเราเป็นตำรวจใช่ไหม
เปิดตู้เซฟไปหน่อย
ทำไมหรอ
เปิดแล้วหน่อย
แล้วใครมาติ้งติ้งติ้งเดี๋ยว วิธีการเปิดที่ดีนะ
วิธีการเปิดที่ <laughs> อืม
อ่ะ ปล้นบ้านตัวเอง
พวกเราไปสถานีตำรวจกัน
<laughs> แต่ก่อนอื่นพวกเราต้องแต่งตัวก่อนนะวิน
ไปแต่งตัวที่สถานีตำรวจ
เดี๋ยวเออ
เพราะตอนนี้พวกเราจะไม่สมัครเป็นตำรวจไง
กุชากาคิว
ไปเร็ว
แป๊บนึงนะ แม่มานี่นะ
อืม
Can you come here please? Can you come here? How to write police?
Police.
Yes.
Oh, how to write police? You have O L I,
I wait.
yeah, and then C for Charlie, and then
โอเค
ไปแล้ว
แป๊บนึงนะ ตำรวจของจริงต้องใส่หมวกตำรวจ
เราว่าเต้จะแต่งก่อนเลยก็ได้นะ เอาไปเจอกันที่
วินเปิดประตูได้นี่
เราเปิดประตูเองได้นี่นะ
ไปกัน
ฮะ
ไหม
คืออะไรรู้ไหม
อะไร
วอเตอร์ทะลุกระจกวอเตอร์ทะลุประตู
เราหารถตำรวจให้นะ
วอเตอร์เดินทะลุประตู
เหมือนจะมีรถใหม่มาด้วยอ่ะ
อืมเรื่องรถใหม่เรายังไม่รู้เลย
อ่ะวินเร็ววิววิว
อืมเราถึงสถานีตำรวจรีเวิร์กนะ
ไปเจอกันนะ ขับรถ
เราที่เป็นตำรวจแล้ว
เออมาวินเราจะท้าตัวเอง ขับรถถอยหลัง ตุ่มไม่น่าขับรถถอยหลังเลยวิน
รู้อะไร
ตุ่ม
แปลงร่าง
ช่วยเราด้วย ช่วยเราก่อนเธอวิน
ไหนไหนไหน
เราอยู่ เราอยู่ตรงนี้แค่อ๋อช่วยด้วยให้ก็ได้
คนไทยหายไปไหนหมด
มีแต่คนอังกฤษจีน
นี่ไงคนไทยหนึ่งคน
ไหนคนไทยไม่เห็นเลย
คนนี้น่าจะตลกมาก
เออมาวินช่วยด้วย
อยู่ไหน
เรามีเออไม่เป็นไรเราเอารถใหม่ดีกว่า
อืมรถไหนไม่มีเลยนะ
ชนไม่สนใคร ชนไม่สนใคร
ตอนนี้เราจะเขียนชื่อตัวเอง
เกมาวิน
ขับจอดเป็นตำรวจจอดให้มีระเบียบด้วย
จอดให้มีระเบียบเหรอ โอเค
รถของเรา
<laughs>
อืมจบ อืมอ่ะ ไม่ครับให้เรา
ไม่เป็นไรจอดเองไม่จอดเอง
เปิดสวิตช์โอ๊ย
กดสวิตช์แล้วนะ
รถของเราจะเป็นคันนี้ รถของเราจะเป็นคันนี้เลย นี่ นี่รถของเรา
มอเตอร์เก๋ง เอาแล้ว ตำตำรวจยกล้อไม่ได้นี่
ฮะ
ตำรวจยกล้อไม่ได้นี่
ยกได้
เอาอีมาเราจะต่อตรงนี้
เรา เราจอดให้เป็นระเบียบคือตรงนี้ เพราะว่าที่จอดมอเตอร์ไซค์ไม่มี ก็จอดตรงนี้นี่แหละ
ห้าพันล้านร้อยปีผ่านไปมาวิน
walter ยังจอดไม่ได้
มันจอดยากมากเออนี่ไงจอดได้แล้ว
<laughs> ปิดสวิตช์ไฟด้วย
โอ เค
ต่อไปพวกเราตั้งชื่อ
เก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 
อืม
เกตำรวจ รอพิมพ์ชื่อก่อนนะ เรา จะขอ เป็นเกย์ รอเรือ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 อยู่ไหน รอเรืออยู่ไหน รอเรืออยู่ไหนเจอแล้ว มหานอากาศเอ้ยไม่ใช่ จะขอ เป็นเกย์ มาวินไม่มีใครเป็น คนไทยเลยนะ เออเดี๋ยวนะ ลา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  ใครพิมพ์วะเนี่ย ชื่อเขาชื่อว่าอะไร
อืม
เออเขาชื่อว่าอะไร อันนี้คือใครอ่ะ เขาคือใครอะ
วอเตอร์เว้ยวอเตอร์อย่า
ฮะ
ดูแค่หน้าวอเตอร์ก็รู้ว่าคือใคร ดูแค่หน้า
ของสาวดี
<laughs> จีราโพหงสาวดี
สาวสาวดี เราจะรู้ได้ไงว่าใครใคร เราไม่ได้ชื่อจิตรพร
วอเตอร์ต้องเรียกเราว่าสารวัตร
สารวัตร ไม่
หรือ
เราจะเรียกมาวินว่าหงสาวดี
ไม่อย่าอย่า อันนี้มันคือโจร
หงสาวดี
แล้วก็อีกคนนึงที่มันเป็นลูกวอเตอร์คือน้องน้องของวอเตอร์ แต่เขาชื่อว่าหงสาวดี ไม่ใช่ดิจิราพร วอเตอร์พวกเราได้เวลาตัวออกลาดตระเวนอยู่แล้ววอเตอร์ขึ้นรถเรามานะ วอเตอร์คือจ่า วอเตอร์คือจ่า
หงสาวดี
ขึ้นมาจ่า
หงสาวดี เราจะเรียกมาวินว่าหงสาวดีไป ที่ไหน
จ่า ขึ้นรถเรามา
ฮะ
เออไปเลย ไปออกลาดตระเวนแล้ว ตอนเช้าก็ดี
เออมีคนไทยมีคนไทย มีคนไทย
เออ
อเล็กซ์เป็นคนไทย มาวิน วิน มา มา
นะ
อย่าลืมนะพวกเราถ่ายวิดีโออยู่นะ
เอ๊ะจริงดิ
จริง
เออเออเออ
เราว่าออกวิดีโอด้วย
มีโจร
ถ้าเดี๋ยว
มีโจรชื่อว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเขียนนี้ให้เดี๋ยวเขียนให้
หงชื่อว่าจิตาพร จิ
ตากร
จิ
จิตรกร จิตรก
จิ
ร จิตรกร
จิดาพร และ และ หง
สวัสดี อเล็กก็จะบอกว่าเอ๊ะใครมาวินดูดูดูบนกระดานที่เรา มีโจรชื่อว่าจิตดาพรและหงสาวดีครับ โอ้ my god หงสาวกี
ไป
แป๊บนึงนะวิน
ไปรถขึ้นเขาโอ๊ย
อยุธยา สี ตอนนี้กี่โมงแล้ว มาวิน
ฮะ
พวกเราไปเล่นโบสตาร์ไหม
เล่นได้แล้วเหรอ
แป๊บนึงเราปิดวิดีโอก่อน พวกเราจะจบคลิป ก่อนนะ
จบคลิปจากนั้นก็ไปเริ่มคลิปใหม่ใช่ไหม
ไม่ไม่เล่นคลิปใหม่ มาวินอย่าลืมนะพวกเราจะบอกว่าอะไร
บอกว่า
อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมอะไรวิน
อย่าลืมอะไรเหรอ
สิ่งที่เราพูดเมื่อวานเนี่ย
อ่า
สิ่งที่เรา
บอกว่าสนามบินไปสนามบินด่วน
โอเค
ตรวจพบอาวุธที่สนามบิน
ตรวจพบอาวุธที่สนามบินเหรอ
ใช่ใช่
ใครเป็นเกย์
คนนี้มีอาวุธใช่ไหม เออ
หายไปไหนแล้ว
ว่า หืม เออ
จะขอ
เออ
เอ๊ะ
วอ
ผม
โยดโยดนะ โยดนะ เรามีปืนนะ
เรามีระเบิด
วอมีปืนนะ
ไปข้างบนนี้จ้า ข้างบนนี้จ้า ระเบิดนิวเคลียร์
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเราไปไม่ได้
เออแล้วก็ไปไม่ได้ทำไมอ่ะ เดี๋ยว เออแล้วไม่มีอาวุธ
เราไปทางเดียวคือทางนี้ เราพออาวุธที่สนามบินจับกุมด่วน จับกุมด่วน
ครับ มาวิน
ตั้ม ตั้ม
อย่าบอก
น้ำหอมที่นายทำโดนจับจับกุม
มาวิน มา
ฮะ
พวกเราจบคลิปไหมจบคลิปไหม
จบแค่จบเลย
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
แล้วคลิปนี้คือจบจบที่มีตำรวจคนใหม่โดยที่พวกเราไม่รู้จัก
มันเป็นผีตำรวจ โอเค
ไป
พวกพวกเราเจอกันคลิปหน้านะ
บุยบุย
กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ขอให้ไป
บุยบุย
ติดตาม ผมแล้วก็ บุยบุย